นี่นะครับ
ดีๆไปเดินวนแล้วเลือก
อันนี้เป็น EP ที่ไหลไม่รู้ครับ ไปดูที่ชื่อช่องนะครับ น่าจะ EP ที่2ครับ
ป้าไปสตาร์ทรถรอ โอเค
อันนี้ครับเรากำลังลงบันไดเลื่อนนะครับ
สติ๊กเกอร์ที่เอาไปติดอันนั้น
กะเพรา
อันนี้เป็นบันไดเลื่อนที่เราไม่ต้องรอขึ้นขั้นนะครับ เราจะสามารถลงไปได้เลยนะครับ
ป้าลูกไปรอที่รถ เกินไปรอที่รถเดี๋ยวช้า
ซื้อให้หนูด้วย
พี่ก็คุยนะ
แล้วก็ลงทางเดินมาแล้วนะครับ แล้วก็จะฝากซื้อสติกเกอร์ด้วยนะครับ
มาเร็วมา ไปหาป้าไป
ตรงนี้ครับมืดมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านแมวกวักนะครับ
ไหนร้านแมวกวัก แมวกวัก บาลอน590
อันนี้ครับเดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับ
เดินตรงๆเดินให้มันเหมือนชาวบ้าน
ตรงนี้ครับก็จะเป็นโถทางเดินนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำนะครับ น่าจะเป็นห้องน้ำคนพิการไหมนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นลิฟต์แบบโปร่งใสนะครับจะโปร่งใสแค่ด้านหน้านะ
ลูกแล้วลูกรองเท้าร่วงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่องไป
รองเท้าของใครอ่ะ
ไม่รู้ใคร
อันนี้นะครับเจอรองเท้าร่วงนะครับ ของใครก็ไม่รู้นะครับ
น่าจะอุ้มลูกแล้วลูก น่าจะหลับ
อันนี้เป็นที่จอดคนพิการ
ยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวป้าเจียวไข่ให้กินนะ จอดไม่ทันแล้วไปคุยท่าไหนกันคุยแล้วไม่ทำให้ไปให้กันกินอ่ะ
คุยที่หนูเล่น iPad
คุยท่าไหนกัน
ตอนนี้ครับ เราออกมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดนะครับ ถึงตอนนี้นะครับ ฟ้ามืดมากเลยนะครับ อันนี้ครับเรากำลังจะขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวหาขึ้นรถนะครับ อันนี้พยายามปิดกล้องนะครับไม่ให้เห็นป้ายทะเบียนรถนะครับ
นู่นตุ๊กตาหนู
อันนี้นะครับเราขึ้นรถแล้ว
ไปขึ้นฝั่งโน้นกันน่ะไป
โอเคนะครับขึ้นรถแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ได้หนูอยู่นี่
เออมันไม่เห็นจะยากเลย Google เดินเถอะไปอีกลูก
อันนี้ครับกำลังเก็บของอยู่ครับ
ขึ้นไป
ตอนนี้ในรถร้อนมาก <sighs> ตอนนี้ครับสตาร์ทเครื่องแล้วครับ โอเคครับสำหรับ การพาทัวร์ดองกินะครับก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยครับกดติดตามให้เยอะนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามแค่7คนนะครับ
ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง
เพราะว่าผมอุตส่าห์พูดมาตั้งนานนะครับ
วันที่ 29 เมษายน
พาทัวร์และพารีวิวนะครับ
ปี
ก็